สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบาย ตัวเกมนะครับผม ว่าจากที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะงงนะครับว่าอะไรเป็นอะไร คือเราอัดคลิปแบบยาวเอาไว้ให้ดูนะครับ คราวนี้เราเราจะอัดแบบย่อยๆแล้วกันนะแยกเป็นหมวดเป็นหมวด สำหรับหมวดนี้คือหมวด เกมนะฮะ ห้องเกมนะฮะมีอะไรบ้างเล่นยังไงนะครับผมผมจะพาไปดูนะครับ อยู่ที่พอนนะฮะ เนี่ยครับ ห้องเกมนี้ก็จะมี สล็อตนะฮะหนึ่งสล็อตกับสามสล็อต เล่นสล็อตแล้วได้อะไรนะครับ มันจะมีได้เงินนะครับผม ได้เงิน กับได้ point นะครับ มีได้เงินก็ได้ point นี่ฮะสามสล็อตก็จะได้เยอะกว่านะครับผม อันที่จะต้องใช้ก็คือ นี่ครับ มาแลกเหรียญที่นี่นะครับผมนี่ครับ เหรียญอันนี้นะครับจำเป็นต่อการใช้ในเกมมากนะครับผม ไม่ใช่แค่เอาไว้แลก เหรียญนะฮะ แต่เอามาไว้แลกของสำคัญสำคัญได้อีกนะครับผม เราก็ทดสอบเล่นหนึ่งสล็อตดูนะครับ อ่า ก็จะเลือกได้ว่าถ้าเล่นห้าสิบเหรียญใช้เหรียญห้าสิบก็จะได้รางวัลเท่านี้เห็นไหมครับผม ถ้าเจ็ดสิบห้าก็ได้หนึ่ง free point นะครับ ถ้าหนึ่งร้อยก็สอง free point สอง free point ก็เอามาใช้เนี่ยครับ ใช้แทน cash point นะฮะตรงนี้นะครับผม อ่าคราวนี้เราก็ลองไปเลย อ่าเนี่ยมันก็จะบอกเลยเหรียญทั้งสามหาได้จากไหนล็อกอินรายวันเนี่ยครับหมุนวงล้อเสี่ยงโชคตกปลาเนี่ยครับผมฮะ การใช้อะไรใช้เหรียญหนึ่งร้อยไปเลยนะครับ นะฮะใช้เงิน นี่ครับ ได้รับเห็นไหมครับพอเล่นหนึ่งร้อย เหรียญหนึ่งร้อยนะครับได้รับสอง free point เห็นไหมครับ นี่ครับมาแล้วสอง free point นะครับ สามสล็อตก็จะเยอะหน่อยนะฮะ โอเค คราวนี้เรามาดูเกมถัดมานะครับเกมถัดมาก็ จะเป็นเกี่ยวกับ ทุบแมว นะฮะ ต้นต้นฉบับคลิปจากต่างชาติมานี่เขาแจกฟรีนะครับแจกฟรี แล้วทางผมก็เอามาดัดแปลงบอกง่ายมาดัดแปลงเพราะว่า ตัวตุ่น พออัปเดตตัวใหม่มาแล้วเนี่ยตัวตุ่นมันหายไปนะครับ ถ้าใช้เวอร์ชันก่อนเนี่ยเซิร์ฟตัวก่อนเนี่ยมันจะเป็นตัวตุ่นได้แต่พอเป็นเซิร์ฟใหม่ปุ๊บตัวตุ่นมันหายมันกลายเป็นตัวตัวเด็กผู้ชายนะครับผมเลยก็ต้องเปลี่ยน เป็นแมวแทนนะครับผมนะฮะ ใช้เหรียญยี่สิบห้าเหรียญยี่สิบห้านี่ใช้เงินซื้อได้นะครับเหรียญยี่สิบห้านะครับใช้สองชิป คนที่เป็นแอดมินนะครับสามารถตั้งค่าได้ในเมนูเลยนะครับผมรีเซ็ตใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะ อันนี้การเล่นอันนี้ มีการสะสมแต้มแลกรางวัลนะครับ ดูอันดับผู้เล่นได้นี่ครับ เล่นได้กี่คะแนนเห็นไหมครับ แล้วคะแนนเนี่ย เอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มาที่ร้านค้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ นี่ ของสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นะครับ หนึ่งเหรียญใช้สองร้อยคะแนนเห็นไหมครับ หนึ่งอันเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็เล่นมาตีเลยมาตีสะสมแต้มไปเรื่อยนะฮะ ลองเข้าเล่นดูนะครับ จริงๆมันมีเสียงเกมนะครับผมพอดีปิดเสียงเอาไว้เพราะว่าถ้าเปิดเสียงนี่มันดังมากดังกลบเสียงเลยนะครับผม เล่นดูนะครับ มันก็จะเป็นแมวดำกับแมวขาวนะครับ มันจะไม่ใช่ตัวตุ่นแล้วนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมฮะต้องใช้สายตาหน่อย นี่ครับ เนี่ยครับ โอเคผมมั่วๆเหมือนกันจะได้จบจบจบนะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ คราวนี้เรามาดูเกมถัดมานะครับ ก็เป็นเกมหมุนวงล้อนะครับผม นี่ครับ รางวัลก็ตามตัวเลขนะครับผมจะเป็นวงล้อให้หมุนนะครับ เล่นโดยใช้ชิปนะครับผมนะฮะ ยูเนียมนะครับเลขสามนะครับ เล่นต่อไหมไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น เหมือนเป็นสล็อต ตัวหนอนนะครับ ใช้คาสิโนเหรียญยี่สิบห้าเล่นก็ได้มีสี่สิบหกนะครับ หรือจะไข่สีเขียวไข่สีน้ำเงินจะได้จากตัวเกมนะฮะสะสมไว้มาเล่นฟรีก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะมีของรางวัลเห็นไหมครับ นะครับ ของรางวัลจะมีอะไรบ้างในแต่ละแถวเห็นไหมครับ นะฮะ สามารถตั้ง ตั้งจำนวนได้นะครับนี่เป็นเมนูของแอดมินนะครับ วิธีรับเหรียญสถิติการเล่นเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ลองเริ่มเล่นดูนะครับ ใช้เหรียญยี่สิบห้าเอานะฮะ นะครับ เนี่ยได้แอปเปิลสองร้อยกว่าอันนะจะหยุดหยุดก็รับเลยเล่นต่อเล่นต่อก็มันก็จะไปต่อนะครับ นี่นะครับ อ่าได้สุ่ม ตัวเจมออกมานะครับอันนี้สมมุติถ้าหยุดรับรางวัล นะครับก็ได้รางวัลมาเลยนะครับ อันนี้ก็ลอตเตอรี่นะครับ ก็ ซื้อไปออกเลขไปนะครับ เลขออกตรงช่วงชุดก็ได้รางวัลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พลอยเต๋านะครับผมเนี่ยฮะ นะครับเอี่ยวคือรางวัลใหญ่ครับ คูณกี่เท่าของเงินที่ลงเห็นไหมฮะ เลขทั่วไปคูณกี่เท่ามีโบนัสสะสมด้วยนะครับ หากโบนัสสะสมก็ได้นะครับ แอดมินจะตั้งค่าพวกนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยว่าแจ็คพอตเนี่ยจะให้คูณกี่เท่า นี่ให้คูณกี่เท่า โบนัสสะสมจะให้เริ่มเท่าไหร่นะฮะ เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม เช่นผมตั้งแจ็คพอตไว้เลยนะครับ เอาสัก หนึ่งร้อยเลย ให้หนึ่งร้อยเลยนะครับ นะเป็นหนึ่งร้อยแล้ว โอเค อันนี้ลองเล่นเกมดูนะครับ วางเงินเดิมพันไปสัก เก้าแสนนะครับ เดี๋ยวดูบนทอยเต่านะครับ เราจะเอาอะไรดีเอาเอียวนี้เลยแจ็คพอต นะครับ ออกสองไม่ถูกนะฮะ โดนหักไปเก้าหมื่น โบนัสนี้จะสะสมไปเรื่อยนะครับ ใครเล่นไม่ถูกก็สะสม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  คนที่จะได้รางวัลตรงนี้ จะต้องได้รางวัลแจ็คพอตเท่านั้นนะครับ ถูกเลขปกติก็จะคูณของมันไปนะครับ โอเค แล้วก็จะมีนี่ครับ monster slot นี่นะครับ นี่ครับ คือเป็นการทดสอบ ความสามารถของตัวเองด้วย แล้วก็ โชคดีหน่อยก็จะได้เหรียญ free point drop จาก monster นะครับ สุ่ม monster นะครับ นี่ครับ อันนี้จะสุ่มก่อน ก็จะเป็น monster เอ็ม วี พี หรือ monster mini นะครับ mini boss นะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยชื่อมอนตัวนี้นะครับ ดูซิว่าจะสุ่มได้กี่ตัวให้ออกมากี่ตัว สามสิบห้าตัวเห็นไหมครับมันจะบอก สามสิบห้าตัว คราวนี้แหละ เอาการไหมตัวนี้ ร้อย เห็นไหมครับ นี่ครับ เรียบร้อย นะครับ เหรียญ free point นะครับ เหรียญ free point พวกนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ ดูนะครับเนี่ยครับ มันจะ drop กับ monster ทุกตัวในเกมนะครับผม ถ้าใช้ปุ๊บ มันจะสุ่มว่าจะได้กี่ point เห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อกี้ได้สี่เห็นไหมครับ ห้ามเปิดตัว cash cash shop เอาไว้นะครับ เวลาใช้นะครับ เห็นไหมครับ มีคำเตือนเอาไว้ ต้องกดใช้เลยนะครับเจ็ด point สอง free point เนี่ยครับ เนี่ยเราก็ล่ามาสะสม free point เนี่ยมาซื้อของได้ เห็นไหมครับอย่างเช่นผมจะซื้ออ่าอันนี้หนึ่งอันนะฮะร้อยห้าเก้าไว้ขยายกระเป๋านะฮะเห็นไหมครับ free point ซื้อได้ไม่ต้องใช้ cash อ่าเอานี่ที่เรียก monster ออกมาต่อสู้นะฮะใช้เท่าไหร่ยี่สิบเก้าเห็นไหมครับ ถูกมากอันนี้นี่เนี่ยเราก็ใช้ free point ซื้อเอานะครับ ก็สะสม free point ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้กาชานี่ก็ได้จากการสุ่มนะครับหรือว่าตีบอสโลก ในนี้จะมีของดีอยู่ก็คืออบัตร premium card นะครับ สุ่มการ์ดฟรีนะครับผมนะฮะแล้วก็มีของอื่นนะฮะเนี่ยผมลองซื้ออ่ะนั่นร้อยเก้าเก้าอ่ะก็ซื้อนะครับใช้ free point ซื้อเอาซื้อนี่ครับเนี่ย super costume ซื้อก็ได้นะครับสี่สองเก้านะครับนี่ super costume นี้จะสุ่มหมวกนะครับถึงสี่ร้อยกว่าใบนะครับผมอันนี้นะครับอ่าเนี่ยถ้าเก็บตังค์ก็ซื้อนี่ได้หมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยครับนะครับทั้งนั้นนะฮะเนี่ยครับเยอะแยะเนี่ยเห็นไหมครับโอเคเอาละเกมจบละจะมาสุ่มโอเคดูซิจะได้สุ่มหมวกอะไรเห็นไหมครับแล้วประกาศออกโลกด้วยนะฮะโอเคอันนี้เราก็ออกกับจุด save ครับของรางวัลก็มีเหมือนกันในนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวจะมีเกมโพลิ่งด้วยเนาะอ่าเราเข้าไปดูนี้ก่อนเนี่ยครับ เราต้องทำการ ซื้อ monster ออกมา สู้กับมันนะครับมีรางวัลเห็นไหมครับ ชนะทุกครั้งจะมีการสุ่มได้รางวัลนี้เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ เหรียญแมวอันนี้สำคัญนะครับเอาไป off นะครับ ผงการ์ดเอาไปเอาสะสมไปไปแลกการ์ดได้นะครับ แล้วก็เหรียญนี่ครับเหรียญพวกนี้สะสมไว้ไปหมุนหมุนตู้กาชานะครับ ไข่อันนี้ สะสมไว้ก็ได้ของดีหรือกดเปิดใช้ก็ได้นะครับ โอเค เริ่มการต่อสู้ โอเค เราก็เรียกมอนออกมา ถ้าเห็นท่าสู้ไม่ไหวเราก็ใช้เงินซื้อซื้อ monster มาอีกนะ มัน ใช้ทีละแสนห้านะครับ นี่ครับ เยอะๆไปเลย เรียกมาอีก เรียกออกมาอีก เลย ที่ อ่าเห็นไหมครับได้รางวัลแล้ว ถ้าเราพอใจจะเล่นต่อก็ได้แต่ monster พวกนี้มันจะมีเวลาแล้วประมาณเก้าสิบวิมันจะหายไป นะครับถ้าสู้ไม่ไหวเริ่มใหม่ก็ได้ reset ใหม่นะครับ เรากลับห้องเกม เกมสุดท้ายที่อยู่ตรงกลางก็คือเอ่อ pulling slot นะครับ นี่นะฮะ เราต้องใช้เหรียญ pulling ก่อนนะครับ หนึ่งเหรียญห้าหมื่นอ่ะ เราเอามาหมุนสักห้าสิบเหรียญ โอเค นี่คือรางวัลนะครับ รางวัลนี้คือใช้ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับรางวัลนี้ ดีๆทั้งนั้นจำเป็นในในเกมทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะเมื่อเราซื้อมาแล้วปุ๊บเราก็สุ่มเลย ว่าจะเอาเท่าไหร่กี่ตัว ตัวละกี่เหรียญอ่ะคือตัวนี้ผมแทงไปสิบเหรียญนะครับ ถูกต้อง ตัวนี้อ่ะแทงไปยี่สิบ โอเคไปยี่สิบถูกต้องนะครับ อ่ะตัวนี้เอาไปสัก ตัวนี้ก็สุ่มไปสัก สิบ เดี๋ยวจะไม่พอเอานะฮะ อันนี้ไปสักห้านะครับ ครับ คือยิ่ง ยิ่งตัว สูงๆเนี่ย ตัวคูณจะยิ่งเยอะนะครับผม นะฮะ อ่าเราก็เริ่มเล่นจากตัวนี้นะครับผม ต้องใช้ห้าเหรียญในการเริ่มด้วยนะครับอย่าลืม เห็นไหมฮะไม่มีเห็นไหมเราใช้หมดละ แล้วก็แลกมาเลย แลกเหรียญนะเผื่อ โอเคเริ่มเกม ก่อนเริ่มเขาจะประกาศก่อนนะครับ ประกาศโลก เผื่อคนเห็นปุ๊บเนี่ยจะได้รีบเข้ามาแทงด้วยนะครับ เนี่ยหนึ่งนาทีจะเริ่มทำการนะครับ คนอาจจะเริ่มเข้ามาร่วมแทงด้วยก็ได้นะครับผมเนี่ย นับถอยหลังแล้วครับ ก็จะเริ่มสุ่มกันไปนะครับ เห็นไหมฮะ ดูซิว่าจะออกอันไหนออกอันไหน เอ้าเขียว สิบเหรียญ อ่า ตัวนี้ตัวคูณเยอะด้วยนะครับ ได้กลับคืนมาเจ็ดสิบเห็นไหมครับผม โอเค เนี่ยแล้วก็ออกนะครับ แล้วก็มีเกมสุดท้ายครับก็คือตรงไอคอนนี้เลยนะครับผม Lucky Roulette นะครับ หลายคนถามมาเล่นยังไงนะครับผมนะฮะ ก็เริ่มจากการ ใช้เหรียญอีกแล้วนะครับผมอย่างที่บอกเห็นไหมฮะ double ใช้ที่เหรียญ double click ที่เหรียญปุ๊บก็ใช้ไปแล้ว นะครับ เห็นครับมาแล้วหนึ่ง นะฮะ ส่วนไอ้พวกนี้เห็นไหมครับ ถ้า มันมีครบสิบเหรียญมันจะมาเริ่มแถวบนเลยนะครับผมแต่ว่า ช่องบอลนี้ต้องหมดก่อนนะครับไม่งั้นถ้ามีบอลอยู่มันจะไม่โดดขึ้นไปข้างบนนะครับ เราต้องใช้บอลให้หมดก่อนนะครับ นี่ครับสมมติเรารับรับเลยปุ๊บเนี่ยพอเล่นอีกมันจะไปชั้นนี้เลยเห็นไหมครับ ชั้นนี้เลย เนี่ยใช้ไปสิบแล้วเห็นไหมครับ อ่ะใช้อีก อ๋อคือเรายังไม่แพ้นะครับเรายังไม่แพ้นะครับผม อย่างเงี้ยแพ้ละ สามารถเล่นได้อีกทีนึงเพราะเราเรามี เหรียญทองอยู่ เห็นไหมครับเหรียญทองขึ้นทั้งหมดเลย ใช้สิบเหรียญทอง นะครับ อันสุดท้าย โอ้ การันตี การันตีเลยบวกแปดนะครับ ถามว่าไอเทมพวกนี้เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ มาเปลี่ยนกับตัวนี้ครับ นี่ครับ เปลี่ยนรางวัลเห็นไหมครับ นี่ จะบอกเลยว่าแถวที่หนึ่งหรือสองสามเป็นของรางวัลอะไรเห็นไหมครับ นี่ครับ มันก็ใส่เปลี่ยนไปตรงนี้ โอเค อันนี้ก็ จบในส่วนของ การเล่นเกมนะครับผมนะฮะ ส่วนในคลิปต่อไปก็เกี่ยวกับการเล่น ระบบการเล่นต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ การดำเนินเรื่องต่างๆ ของระบบที่เราวางไว้นะครับผม ขอบคุณครับ